กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาโดยเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปผลมวย พร้อมกับพูดจาหลังเกมของช่อง 3 อ้อมน้อยนะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @py24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ให้ไปค้นหาที่ ID ไลน์นะครับบางท่านก็บอกเข้าไม่ได้ไม่ใช่ไปค้นหาที่ไลน์นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์แต่ว่าช่อง 8 ยกเว้นช่อง 8 วันอาทิตย์จะไม่พากนะครับแต่อย่าได้ตกใจไปเลย ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศให้จัดจ้านแน่นอนนะครับช่อง 8 ส่วนลายพิมพ์200 บาทจังแนบกินกล่อมเหมือนอย่างเก่าทุกประการไปดูขาใหญ่ไปดูบรรยากาศไปดูตัวเงินเขาสาดกันอย่างช่อง 3 เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศมันระเบิดระเบ้ออยู่แล้วไปอ่านเอาครับทีมไหนสายใดเล่นมันชัดอยู่แล้วพี่น้องผมรู้ดีเกินคุ้มเงิน200นี่ครับไปสัมผัสกันเอาหากรักผม เมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตาก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง300กลุ่มลายพิมพ์200จังแนบกินกล่อมแน่นอนนะครับนะไม่มีท่านผมก็อยู่ไม่ได้ไปกันเลยครับคู่ที่1ไอ้ก้องฟ้าวันของโอมพบกับไอ้เคนแจ็คสันมวยไทยเลทเปิดน้ำเงินเคน54นะครับ แต่ว่าก่อนต่อยมันไป 2-1 เลยนะครับนะเลทมันจะไหลซะหมดเลยเดี๋ยวนะลืมจดอันนี้ 2-1 คู่นี้คอต่อรอ สักพักนะครับนะอันนี้ก็ 2-1 โอเค เลทเปิด 2-1 เลทไหลไป 2-1 ขึ้นมาต่อน้ำเงิน 2-1 ครับคู่แรกไอ้เคน กลุ่มพิมพ์ชัดใจเย็นๆมันแพงอย่าเพิ่งเล่น ก็วิจารณ์ไว้เมื่อเช้าเนี่ยมันอาจจะยางแฟบแหนบตายได้มันแพงอยู่กลางยกแดง 5-2 หมดยกแรกแดงต่อ 3-1 พุ่นนะไอ้เคน นั่งให้น้ำไล่ต่อ 4-1 นะครับเคนมุมน้ำเงิน ขึ้นยก2ต่อ 5-1 เลยกลางยกไหลลองเลยลองเหลือ 2-1 นะครับนะแล้วก็ยันกันเลยนะครับมีแดงน้ำเงินเลยกลางยก2เอาให้เล่นไอ้เคนแล้วจังหวะมีแดงน้ำเงินยันกันนี่พิมพ์ชัดเล่นน้ำเงิน ข้ามมาแดงต่อ 5-3 นะครับเพราะน้ำเงินมีแผลแตก หมด2ยกก็ยันกันใหม่ครับมีแดงน้ำเงินนะครับนะนั่งให้น้ำมาไล่ต่อเคนใหม่นะครับไอ้เจ้าเคนน้ำเงิน 5-4 ทีมแดงก็ไม่ยอมครับนั่งให้น้ำไล่ต่อก็ไม่ได้ตุไว้ยันกันเลยขึ้นยก3ยันกันครับกลางยกแดง 7-4 เลยนะครับนะ ไอ้เพชรก้องฟ้าปลายยกไหลลองไหลลองข้ามน้ำเงิน 3-2 ไหลยาวน้ำเงินต่อ 5-1 ไอ้เคนนะครับช็อตนี้จับตีได้ชัดมากเห็นมากนะครับ ก็แต่งตัวกันแล้วเล่นตอนยันทีเนี้ยได้2ฝั่งแล้ว หมด3ยกจริงๆน้ำเงินเคนข้ามกลับมาต่อได้ 4-1 เนี่ยใครเล่นตามจังหวะพิมพ์นี่ชัดอยู่แล้วครับกลุ่มพิมพ์บอกจังหวะเข้าออกระเบิดระเบ้ออยู่แล้ว แล้วก็ชื่อใดสายไหนใครเล่นไปอ่านกันเอาครับ ชอบสายไหนใส่เลย นั่งให้น้ำไหลลองไหลลองมาแล้วครับ สิ่งที่กังวลเจ้าถิ่นเขาเล่นแดงไอ้เพชรก้องฟ้า หมด4ยกหมด3ยกน้ำเงินต่อ 4-1 ใช่ไหมไหลลองไหลลองเหลือ 2-1 เจ้าถิ่นเขาลองแดงพิมพ์ชัดพิมพ์ชัดเจน ใครบอกเจ้าถิ่นไม่มีผลนะ ขาใหญ่ไม่มีผลครับชื่ออะไรบ้างไปอ่านเอาครับมีอยู่แล้วนะครับเวทีอย่างเงี้ย แล้วพอไหลลองวิชามารมันก็มาทันทีครับโหบีบตัวบนครับด่าตัวบนว่าตัวบนช่วยน้ำเงินปล่อยให้จับนานตีนานปล่อยให้มวยเข่าตีนาน เนี่ย ขึ้นยก4น้ำเงินต่อได้ 2-1 ครับกลางยกไหลลองได้ลองเหลือ 3-2 มันจะก็แน่อยู่แล้ววิชามารก็มาเจ้าถิ่นเขาก็เล่นน้ำเล่นแดงแล้วอะยันกันเลยครับข้ามแดง 3-1 ไหลยาวแดง 8-1 ตัวบนเริ่มกลับใจครับน้ำเงินจับได้มันไม่ให้ตีแล้วเพราะว่าเขาโหด่ามันไว้ชัดเจนนะครับ ไม่ให้ตีเข่าแล้วทีนี้หมด4ยกแดงแพงเลยครับเสร็จเจ้าถิ่นเสร็จวิชามารครับนะ ในเวทีตอนให้น้ำยก4มีการเฟี้ยงขวดน้ำใส่หัวตัวบนด้วยนะครับไม่รู้ถูกไม่ถูกอ่ะแต่มันเฟี้ยงมา ไม่รู้ใครเฟี้ยงเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับจับในปุ๊บมันแยกปั๊บเลยทีเนี้ย ขึ้นยก5แดงไร้ราคาครับนะ ครบยกก็เป็นเพชรก้องฟ้าพลิกชนะขาดท่อนท้ายๆแบบตัวบนโดนขวดน้ำด้วยตอนพักยก4นะครับ ใครบอกเจ้าถิ่นไม่สำคัญล่ะครับนะ ไปกันที่2ครับแต่ว่าชูใครก็เป็นเงินแหละครับคู่แรกเนี่ยไปคู่ที่2เพชรป่าศักดิ์สสละชีพ พบกับเดชอนันต์วอเวียงศักดิ์ เลทเปิดแดง 5-4 ก่อนต่อยมันไหลไป 2-1 เลยนะครับขึ้นมาต่อแดง 2-1 คู่2ก็ให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเล่นมันแพง กลุ่มพิมพ์ชัดอยู่แล้วครับไปอ่านเอา หมดยกแรกก็แดงต่อ 2-1 มีการฉีดยาน้ำเงินเดชอนันต์ 100,000 บาทเปราะแรก ขึ้นยก2แดงต่อ 2-1 ไอ้เพชรป่าศักดิ์ กลางยกไหลลองไหลลองเหลือแดงต่อ 3-2 อ้าวให้เล่นแล้วครับเล่นเพชรป่าศักดิ์ในราคา 3-2 กลุ่มพิมพ์ชัด ต้องเล่นแล้วครับ 3-2 เนี่ยปลายยกไหลไป 7-4 ไหลยาว 3-1 หมด2ยกแดงต่อ 3-1 เพชรป่าศักดิ์ นั่งให้น้ำมีการฉีดยาน้ำเงินเก่าใหม่รวม 200,000 บาทไอเดชอนันต์ขึ้นยก3แดงต่อ 5-1 เลยครับปล่อยตัวไหลลองเลย 3-1 แล้วก็อัดน็อกในยกที่3นี่เลย ไอ้เจ้าเพชรป่าศักดิ์ ชนะน็อกในยกที่3ต้องบอกว่าสำรองแข็งโป๊กตัวนี้ก็ฟาดมันเต็มๆครับราคาสวยๆมีให้เล่นนะครับ เนี่ย ตัวแพ้ก็บอกแพ้อยู่จะเอามาพูดให้ตัวเองดูดีทำไมสไตล์ผมตัวชนะตัวกินเต็มก็บอกว่าฟาดมันเต็มตัวแพ้ก็บอกแพ้ตัวออกตัวได้ก็ออกตัวได้นี่ไง ไปคู่ที่3ครับไอ้ซันโวบูมเด็กเซียนโทษนะครับบูมเด็กเซียนเก่าซันโวทีเด็ด99พบกับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ เลทเปิดแดง19นะครับก่อนต่อยมันไหลรองเหลือใครต่อรอง ขึ้นมานี่ต่อแดง19ครับ คู่3เนี่ยไอ้ซันโวบอกใจเย็นๆก่อนในลายพิมพ์นะครับนะเพราะว่าเป็นมวยแทนทั้งคู่เราดูทิศทางลมหน่อย ชัดเจนอยู่แล้วการพิมพ์ของผมกลางยกแดง 5-4 ครับ ให้เล่นแดงก่อนครับเปลาะแรกของคู่ที่3เพราะว่าบรรยากาศมันดีตอนนี้ ไม่ว่าจะเฮียตีเอ่ยขาใหญ่ๆเอ่ยเขาก็เล่นแดงก็ตามเขามาก่อน ต้นมาต้นกับปลายอยู่แล้วคู่นี้วิจารณ์ไว้ชัดเล่นแดงตามเขามาก่อนบรรยากาศมันดีปลายยกแดง 7-4 หมดยกแรกแดงต่อ 5-3 ไอ้ซันโวนั่งให้น้ำไหลรองเหลือ 3-2 นะครับนัดน้องนิดนึง ขึ้นยก2แดง 3-2 ซันโวกลางยกไป 7-4 ปลายยกแดงต่อไหลยาวไป 3-1 เลยนะครับนะก็ต้องขยับขยายแล้วนะครับ แต่ว่าหมด2ยกจริงๆแดงต่อ 2-1 ไอ้ซันโวใครเล่นมาก็ขยับขยายครับต่อ 5-4 ออกตัว 5-2 3-1 ก็เล่นแม่นทั้งวันแหละชัดเจนครับ ทีนี้ทำไม จาก 2-1 ไหลลองในลองนะครับนั่งให้น้ำทีเนี้ยเพราะอะไรลูกพี่น้ำเงินศิลาเงินเล่นแล้วเจ้าพ่อจอมอัดฉีดผม บวกกับใครครับ บวกกับเจ้าถิ่นเจ้าที่ลองน้ำเงินแล้วชัดเจนพิมพ์ชัดใครบอกเจ้าถิ่นไม่สำคัญล่ะที่เนี้ย ตัวบนมันก็หำหดไงครับ ขึ้นยก3เหลือแดง 3-2 นะครับมวยจาก3 2-1 3-1 นะครับปล่อยตัวยันกันเลยเนี่ยเพราะว่าลูกพี่น้ำเงินเจ้าพ่อจอมอัดฉีดเล่นแล้ว เจ้าถิ่นก็เข้าแล้วน้ำเงิน กลางยกข้ามน้ำเงิน 7-4 ปลายยกไป 2-1 ไหลยาว 3-1 หมด3ยกน้ำเงินต่อ 3-1 เนี่ย นั่งให้น้ำไหลลองนิดหนึ่งทีมตุ๊แดงไว้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับชื่ออะไรสายไหนไปอ่านเอาเหมือนกัน ในกลุ่มพิมพ์เหลือ 2-1 นะครับขึ้นยก4น้ำเงินต่อ 2-1 ไอ้ศิลาเงินปล่อยตัวไหลไป 4-1 เลยครับนะ กลางยกไหลลองนิดนึงเหลือ 5-2 ครับทีมแดงก็ไม่ยอมหรอก ปลายยกไหลไป 10-1 โหแดงค้ำด้วยนะครับทีมที่เล่นแดงเขาไม่พอใจแดงมันดูยุบชัดอ่ะ ไหลยาวน้ำเงิน 21 หมด4ยกน้ำเงินแพงฉีดยาแดง รวมเก่าใหม่ไอ้ซันโว1 ล้านบาทเนี่ย ฉีดเป็น10 ล้านก็ไม่เอาแล้วมันยุบอ่ะ ขึ้นยก5น้ำเงินแพงครับ แล้วก็ น้ำเงินชนะไปพลิกชนะนะครับคู่นี้ขาดท่อนท้ายๆต้องบอกว่า อยู่ใครก็รวยเฮียตีก็โดนอีกแล้วครับโดนล้อมไปแล้วนะครับนะเพราะว่ามวยก็แพ้เขาจริงนะครับ มวยก็แพ้เขาจริงเสร็จเจ้าถิ่นไปอีกคู่หนึ่ง มันตามทรงเลยต้นกับปลายแหละครับคู่นี้ไปคู่ที่4ครับ ไอ้ขุนพิชิตสบายสบายคาราโอเกะ พบกับบุญเลิศสบุญมีฤทธิ์ เลทเปิดเสมอน้ำเงินบุญเลิศก่อนต่อยมันต่อ 2-1 เลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ขึ้นมาราคามันจะเล่นแดงครับคู่ที่4ยันกันเลยมีแดงน้ำเงินนะครับแบบนี้ก็ว้าว ก็แข็งโป๊กมือช้านี่ก็ใส่มันเลยราคายันนี่เล่นน้ำเงินมาเลยครับกลุ่มพิมพ์ชัดเล่นมาเลย ไม่มีข้อแม้ ก็ยันกันอีลุงตุงนางจนหมดยกแรกมีแดงน้ำเงินมึงเล่นแดงกูเล่นน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับนั่งให้น้ำมาแล้วครับนะ ทีมสบุญบิลิตโปรโมเตอร์ดอนสุราชกลัวที่ไหนล่ะ สาดใส่ต่อน้ำเงินเลยครับ 3-2 แต่ว่าทีมเล่นแดงก็ฉีดยาแดง 30,000 บาทนะขึ้นยก2น้ำเงินต่อ 3-2 ไอ้บุญเลิศ ปล่อยตัวไป 7-4 กลางยกน้ำเงิน 2-1 มันมีจังหวะเขากำลังไล่ต่อน้ำเงินไอ้บุญเลิศแดงเตะก้านคอน้ำเงินครับเตะโครม น้ำเงินเอียงกระเทเล่เลยนะครับราคาวุ่นวะวุ่นวาย ข้ามมาแดง 3-2 เลยไอ้ขุนพิชิตนะครับได้เตะก้านคอแต่ว่าปลายยกไหลลองเลยลองยันกันใหม่ครับนะหมด2ยกยันกันมีแดงน้ำเงิน นั่งให้น้ำมาอีกแล้วครับไล่ต่อน้ำเงิน 5-4 กลางยก ขึ้นยก3น้ำเงิน 5-4 ไอ้บุญเลิศปล่อยตัวไปยันกันใหม่นะครับ พอยันกันแค่นั้นแหละมาแล้วครับ เจ้าถิ่นมาแล้วครับ พิมพ์ชัดเจ้าถิ่นเข้าน้ำเงินเลยนะครับนะ ก็ต้องตามเขาไปเอาเงินนะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาไปดันราคาอะไรนะพอเขาเล่นแล้วปุ๊บมวยมันจังหวะมันดี เขาก็เข้าแล้วเขาก็เอาเงิน ผมไม่ได้เคยไปตำหนิเซียนนะครับนะ มีแต่ตามเขาเงินเจ้าถิ่นมาครับจังหวะยันกันแดงล้มพอดีต่อ 7-4 เลยน้ำเงินเนี่ย แล้วก็ ลุกขึ้นมาเป็นน้ำเงินอัด แดงหล่นลงไปโดนนับ8นับแดง8นะครับต่อน้ำเงิน31แล้วไอ้แดงมันก็แตกด้วยช็อตนี้ปลายยกไหลลองได้1เหลือ11ไหลลองเรื่อยเหลือ11นะครับหมด3ยกยิงไอ้บุญเลิศน้ำเงินต่อ11ได้นับค้ำนะครับนะ ฉีดยาแดงรวมกล่องใหม่ 300,000 บาทขุนพิชิตทีมเล่นแดงก็ไม่ธรรมดาหรอกครับไปอ่านชื่อเอาทีมเล่นน้ำเงินก็ไม่ธรรมดาหรอกครับไปอ่านชื่อเอาในกลุ่มพิมพ์มา บรรยากาศมันเวอร์วังท่านก็กล้าตัดสินใจอยู่แล้วครับนะ นั่งให้น้ำไล่ต่อน้ำเงิน 15-1 ทีมแดงก็ไม่ยอมนะครับเขาก็ตู้ไว้เหลือ 11 ขึ้นยก4น้ำเงินต่อ 11 บุญเลิศปล่อยตัวไป 21 กลางยก4 ถึง 1 ไหลแพงหมด4ยกไร้ราคานั่งให้น้ำยก4ฉีดยาแดงไอ้ขุนพิชิตรวมเก่าใหม่2 ล้านบาทปาโถ ถ้าเป็นขวัญสองมันตา จะกัดฟัน ยุ่มหำยุ่มดากสู้ให้มันตายคาเวทีไปเลยเงิน2 ล้าน แต่ว่านักมวยก็คงไม่เอาแล้วครับนะมันหมดสภาพแล้วขึ้นยก5ไร้ราคาต่อยไปสักพักตัวบนทนดูไม่ได้ไอ้แดงมึงเป็นรองเขาอะแล้วมึงมาเฮ็ดไม่มีสภาพแบบนี้จับแพ้แม่งซะเลยเป็นเจ้า บุญเลิศสบุญฤทธิ์ชนะน็อกในยกที่5เลยนะครับตัวบนจับแพ้ ก็ถือว่าพลิกไปมาเล็กน้อยราคาสวยป่านนี้ก็แข็งโป๊กมันเต็มปากเต็มคำนะครับ ไปอ่านเอาครับชื่ออะไรใครเล่นฝั่งไหนมุมไหนกลุ่มพิมพ์ไม่ได้เรื่องมาพูดล้อเล่นยกยอปอปั้นตัวเองนะครับผมอยากให้ท่านไปหาเงิน ชัดเจนอยู่แล้วครับไปอ่านเอาเลยตามท่านชอบสายไหนก็ตามเขาเอา คนฟังหูเดือนละ1,000 2,000นี้ก็ยังมาอ่านรายพิมพ์ผมครับนะ ไม่ใช่เรื่องที่พูดเล่น แล้วไอ้หูแพงๆนี่ผมก็ฟังอยู่เหมือนกันครับนะผมรวบรวมทุกเจ้าไว้ที่นี่แล้วหูบางเจ้ามันรู้จังหวะนั้นแบบนั้นบางเจ้ารู้แบบนี้แบบนี้ในเมื่อมันมารวมกันมันก็รู้เยอะกว่าไงครับทีนี้ชัดอยู่แล้วนะครับผมพูดตรงนะครับ ไม่ใช่ว่าผมหลับตามโนขึ้นมา ผมเอามันมารวมกันแล้วไอ้หูเจ้าแพงๆเนี่ย ชัดนะครับเพื่อพี่น้องของผมในลายพิมพ์เพื่อจะให้เขาไปหาเงิน วันไหนเขาไม่ได้เงินเข้าบ้านผมมีความเครียดมากวันไหนผมเขาได้เงินผมก็มีความสุขไงมันเป็นหน้าที่ผม สรุปมวยครับกลุ่มผม ID Line KIGK 9955 นะครับ คู่ที่1เพชรก้องฟ้าวันของอมพลิกชนะ ขาดท้ายๆแบบตัวบนโดนขวดน้ำด้วยชนะเจ้าเคนแจ็คสันมวยไทย เสร็จเจ้าถิ่นนะครับคู่นี้ใครบอกไม่สำคัญเหรอเจ้าถิ่นที่นี่ เป็นชูใครก็เป็นเงินแหละครับคู่แรกเนี่ยคู่ที่2เพชรป่าศักดิ์ ส.สละชีพอัดน็อกเจ้าเดชอนันต์วอเวียงสะในยกที่3ฟาดมันเต็มคำสำรองแข็งโป๊กเพราะว่าราคามันสวยนะครับ คู่ที่4ซันโวทีเด็ด99พลิกแพ้ ขาดท่อนท้ายๆให้กับศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์ ก็เฮียตีก็โดนล้อมไปแล้วแต่ว่าทีมเล่นกับเฮียตีก็ไม่ธรรมดานะครับวันนี้ชุดหนึ่ง แต่ว่าก็เสร็จเจ้าถิ่นไปอีกคู่หนึ่งนะครับนะมวยก็แพ้จริงอ่ะมันไม่เกี่ยวเจ้าถิ่นคู่นี้แต่แพ้จริงๆแต่ว่าถ้าไม่มีเจ้าถิ่นคุณก็ไม่กล้าเล่นไม่กล้าลองน้ำเงินไงครับตอนแรกถ้ามีเจ้าถิ่นก็กล้าลองไงก็เลยพิมพ์ว่าเจ้าถิ่นเขาลองนะครับ ตามทรงเลยต้นกับปลายนะครับ คู่นี้ก็ถือว่าอร่อยนะมันเป็นรองคู่ที่4คุณพิชิตสบายสบายคาราโอเกะ พลิกไปมาเล็กน้อยราคาโคตรสวยเลย แพ้น็อกให้กับบุญเลิศสบุญนิฤทธิ์ในยกที่5ตัวบนจับแพ้มัน หมดทางสู้นะครับแข็งโป๊กมันเต็มปากเต็มคำราคามันสวยนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ